ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่ ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะ เป็นแค่แรกๆก็ต้องปรับตัวค่ะ ใช่ไหมคะ ทำอะไรก็ต้องปรับตัวค่ะ
อย่างณเวลาเนี้ยครับผมก็จัดฟันใสอยู่ยังยังใส่อไลเนอร์อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็มีความรู้สึกว่าเสียงหรือการพูดเนี่ยก็ไม่ได้ผิดแปลกจากปกติเนาะ
ถ้าปัญหาเรื่องการพูดไม่ชัด แต่พอใส่ไปนานๆแล้วก็รู้สึกคุ้นชินค่ะ ก็ปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีผลกระทบเลยครับ เพราะว่ามองไม่ออกครับว่ากำลังใส่อุปกรณ์จัดฟันอยู่นะครับทำให้พูดคุยกับลูกค้าทุกๆวันได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วก็มีคนทักด้วยครับว่าทำไมฟันสวยขึ้น
ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะ เพราะว่า เหมือนคุยปกติตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะคะ ก็รู้สึกไม่มีปัญหาอะไร เด็กบางคนยังไม่ทราบเลยว่าครูไปจัดฟันมา